เราอยู่ด้วยอยู่ด้วยอะไรอยู่ที่งาน Thailand Comic Con สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็ มีบูธต่างๆมาออกมากมายนะ แต่ว่าเราผมขอเจาะ บูธที่น่าสนใจ ผมว่าสำหรับผมนะ มันน่าสนใจมากที่สุด คือบูธของ Hot Toys ครับ เพราะเป็นของเล่นในฝันของ ไม่ว่าจะเด็กจะคนแก่ก็ <laughs> วัยไหนก็เถอะ Hot Toys เนี่ยสุดยอดละ นะหนึ่งต่อหกเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับ ตอนนี้งานใกล้เลิกนะ คนน้อยหน่อย นะตัวนี้ครับ นี่ เริ่มตรงนี้ก่อน นี่นะเป็นกัปตันอเมริกานะครับ เราจะเห็นไอ้ มีหัวของ Crossbones ด้วยนะกัปตันอเมริกา อันนี้เป็น Ant-Man นะครับ มีตัวเล็กด้วย เห็นป่ะ ซูมได้ป่ะ มี Ant-Man ตัวเล็กด้วยนะครับ อันนี้เป็น Iron Man Mark สี่สิบสอง สี่สิบสอง นะฮะ ตัวนี้ผมชอบมากเลยอะ
แสงไฟค่อนข้างเยอะ
นะแสงเยอะหน่อย เป็นถือหัวอันตรอน อันนี้เป็น War Machine นะครับ Mark สิบห้า ไปดูรอบๆนะทางนี้ ดูด้านหลังด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีเห็นไหม จะมีตัวเล็กด้วย เนี่ยประมาณว่าเหมือนคล้ายๆกึ่งกึ่งไดโอรามานะ อันนี้เหมือนการมีฐานแบบอันตรอนถูกทำลายนะครับ อันนี้ด้านหลังของ Ant-Man กับกัปตันอเมริกา นะ อ่าเดี๋ยวไปดูทางตรงนั้นเป็น Cosbaby นะครับ Cosbaby มี Guardian of the Galaxy ด้วย
อืมเซตเซตสุดท้ายแล้วนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็น Civil War
Civil War ครับ ทีม Iron Man ครับ
ทีม Iron Man นะ
ตัวพิเศษสไปเดอร์แมนครับ
อ๋อ สไปเดอร์แมน อ๋อ ถือโล่เนี่ย Cosbaby อันนี้เป็น Iron Man Mark หนึ่งถึง Mark หก Mark Mark เจ็ดนะฮะ อันนี้เป็น Iron Man สามครับ มีตัวร้ายด้วย Whiplash นะ มาดูตรงนู้น Iron Man Iron Monger นะครับ Iron Man ภาคแรก อันนี้เป็นอะไร
เดดพูล
Deadpool ครับ นะ Iron Man Iron Man ไปด้านหลัง อันนี้ขนาดหนึ่งต่อหกของ
นี่
Star Wars นะ ท่านตาครับ Darth Vader งามมาก
มองไม่เห็นนะ เสียใจ
มันมืด
ย้อนแสง
ย้อนแสง Stormtrooper นะครับ แล้วก็ Death Trooper
ฟิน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 
พระรูปหล่อครับฟินครับ แล้วก็เรด้วย เรท่ากำลังยื่นดาบให้ลุก อ่าด้านหลัง นี่มันเป็นแบทแมน
เห็นหน้าขอโทษ
อะไร
เห็นหน้า
แบทแมนนะครับ นี่ The Joker The Joker กับ เอ่อ Batman Suicide Squad แล้วก็ Suicide Squad Batman นะตัวหน้า แล้วก็ข้างหลังนู่น เป็น Armor Batman นะครับหนึ่งต่อหก นะครับ Alien Girl ด้านหลัง เอ วี พี แล้วก็ Leon Kennedy นะครับ Ada Wong อ่ะ เดี๋ยวคงให้ดูรอบๆอีกสักนิดหน่อยนะ มาดูทั้งหมดคงไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก นะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านเดินผ่านดูไปเรื่อยๆ อันนี้เป็น พังดังเกอร์ดังเกอร์ เจนยี่สิบเก้าช็อปถ่ายไม่ต้องถ่ายเลย เออดูรอบๆไป ไอตัวนี้ตลกดี ไอ้อ้วน เป็น monster ที่ ป่ะป่ะผ่านไปเฮ้ยมีตัวเล็กด้วย Monster Toys Play Toy to Play ครับ Toy to Play โอ้ Rocksteady เต่านินจานะฮะ Rocksteady นะครับ ขอ อนุญาตดูผ่านๆนะ อันนี้เป็นงาน stage นะครับ อันนี้น่าจะเป็นฟงหวินไหม เออ น่าใช่ป่ะ นี่เป็น Hawkeye กับ Black Widow นะ งาน stage ครับ กัปตันอเมริกาแล้วก็มี
เรสเก่า
Red Skull โอ้โห งามมาก Iron Man ว้าว นี่คือทีมอเวนเจอร์นั่นเองฮักนะครับ แล้วก็ตัวร้ายของเขา
เฮ้ยฟันคอน
โลกิ นี่
เอาฟันคอนก่อน
ฟันคอน ฟันคอนอยู่บนสุดเลย ถ้า action มีทอด้วย
นะคะบินบิน
มามา มาฝั่ง ดี ซี กันบ้าง
นี่ทอ
เอาทอทอ ฝั่ง ดี ซี อ๋อ Star Wars
ไหนฝั่งนี้สิ
มา
ขึ้นตา
Star Wars นะครับ เป็นท่านตาในเวอร์ชั่นต่างๆ โอ้อันนี้ไรโน่ โหไรโน่ในหน้าตาแบบ อือหือสุดยอด เป็น bust งาน bust ครึ่งตัว
โอ้ย
อันนี้เป็นทองาน bust เหมือนกัน นะครับ แล้วก็อันนี้มีฮักครับ มันปวดขี้อยู่เลย อันนี้เป็นเวนอม โอ้โห ดูดูดูเขี้ยวกันซะก่อน มาดูทางนี้ ดูความงามทางลิ้นเนี่ย โอ้โห ด้านนี้ครับ เขี้ยวกับซิมไบโอตนะ งามมากอ่ะ ไม่ตั้งไว้หัวนอนนี่คงจะฟินนะ <laughs> โอเค ต่อไป ข้างๆเป็นบูธกันดั้มโอ้วอลเจอร์ครับอันนี้เป็นบูธเป็นงาน Sinister Six ครับ อิเล็กโตร ลิซาร์ด ดูผ่านๆนะครับคน อันนี้เป็นสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจนไหมผมแดง อันนี้เป็นคาร์เนจ โอ้ยงามงาม แต่เดวิล อันนี้เดี๋ยวโอ้โหสุดยอดอ่ะ นะครับ เป็น X-Men Sentinel กำลังสู้กับ หุ่น Sentinel นะ แล้วเข้าไปดูข้างข้างล่างมันจะมีนิมรอดเห็นไหม เข้าไปใกล้ มันจะมีหุ่นนิมรอดถูกทำลายอยู่ เป็น Sentinel รุ่นใหม่ เออโอเคไปดูด้านนู้นดีกว่า
ไปไหน
นี่สินค้าเขาสิ ขอดูฮอตทอยอ่ะ
นะ
นี่นะครับมีซุ้มมาขายด้วยจาก อ่า อะไร Toy Station นะ นะครับมีงานฮอตทอยมาขายครับราคาดูดิก็ นะเจ็ดพันห้าสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พันเก้านะฮะ ราคาย่อมเยาครับผม เฮ้ย่อมเยา ฮอตทอย อันนี้เป็นแบรนด์เพสโต้นะฮะเป็นพวกดราก้อนบอล นะครับ ผ่านๆนะครับเยอะมาก ป๊อปงานป๊อปเนี่ยของวันพีซกับดราก้อนบอล นะฮะ นี่เวทีเป็นเอ่อการ์ดไฟวันการ์ดป่ะ เป็นการแข่งขันนะฮะ
เริ่มเก็บแล้วค่ะ
เริ่มเก็บของกันแล้วครับ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่ง นะเริ่มเก็บละ
เอาเอาได้คงจะเอาพรุ่งนี้
นะก็ดูกันเป็นบรรยากาศไปนะสำหรับปีหน้าใครอยากมาก็ จะได้ไม่พลาดนะครับ ผมมามาวันสุดท้ายเพราะผมมากะมาซื้อของครับดูนี่อ้าว มาดูกันดีกว่าที่เราต้องการ จะมีของมาออกบูธออกร้านขายราคาถูกนะ ก็ถูกบ้าง ก็ถูกกว่าตามร้านค้าทั่วไปแบบตามห้างเยอะเหมือนกันนะ ผมก็ได้มาเหมือนกันนิดหน่อย นะครับก็ อันนั้นคุณอ่า นะครับ คนดังอ่ะสมุไรพ่อลูกอ่อนนะนะข้างหน้านะ ไออากิฮิโกะอะไรถ้าลืมชื่อไปแล้ว นะครับคนดังๆเยอะครับงานนี้นี่พวก Star Wars Cosplay นะครับ
มีสีร้านสีโปรโมทเยอะ
ฮะ คนสวยๆเยอะครับ แหม นะ นะครับปีหน้ามาจัดกันอีกก็ใครอยากมาก็มาเลยอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะ นะครับ กิจกรรมเยอะมาก เสียงเรื่องดังแล้วผมขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับรับชมครับ